ทางรายการของเรานะคะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวชมความงามของพระพุทธรูปกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งจะบอกว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็อาจจะนะคะอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้นะคะใครที่อยากจะไปงานนี้เนี่ยงานนี้น่าสนใจยังไงนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะของการนำพระพุทธรูปสำคัญหนึ่งร้อยสิบสององค์นะคะจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศค่ะมาจัดแสดงนั่นเองนะคะใครที่อยากจะไปเที่ยวเยี่ยมชมงานนี้หมายบอกเลยนะว่าอย่างที่บอกไว้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเพราะว่าถ้าจะจัดอีกครั้งหนึ่งก็คืออีกหลายปีเลยค่ะที่จะได้จัดนะถือว่าเป็นนิทรรศการที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลเลยค่ะไม่ต้องไปทุกทิศทั่วไทยนะมารวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมนะจัดเวลาไปชมกันหน่อยซึ่งงานเนี่ยจัดตั้งแต่วันนี้นะไปจนถึงวันที่สิบกันยายนนะคะส่วนใหญ่แล้วงานแบบนี้ใครที่อยากจะไปเห็นของจริงด้วยตาตัวเอง
อืม ครับ ใช่ๆ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองรูปด้วยกันนะคะผู้สูงอายุผู้พิการค่ะไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเขามีบริการรถเข็นหรือว่าวีลแชร์นะคะ
อืม
ภายให้เราได้ใช้ด้วยกันให้ใช้ด้วยค่ะแล้วก็ในงานเนี่ยเขาก็จะแบบติดแอร์เย็นฉ่ำเลยก็คือบรรยากาศดีได้ชมแบบสิ่งดีๆเป็นบุญตาเหมื่อนกันนะนี่เป็นครั้งแรกนะคะใครที่สนใจค่ะก็ไปชมได้นะคะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินั่นเองนะคะพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ
ใช ถูกต้อง อืม อยากให้ไปศึกษาหาความรู้กันนะครับพระพุทธรูปสำคัญ
อืม ค่ะ
ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อ่า คือก็เป็นพิพิธภัณฑ์หลักของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปก็จะมีหลายโซนหลายมุม
อืม ค่ะถึง
จะให้เด็ก ๆ เยาวชนได้ไปศึกษากัน
ใช่สิบกันยายนนี้
อืม นะครับ สำหรับที่เป็นนิทรรศการพิเศษนี้นะครับ
ใช่ค่ะ